สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครพร้อมเพย์นะครับเพื่อเตรียมรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากสำนักงานประกันสังคมนะครับผมซึ่งเงินนะครับจะถูกโอนเข้ามาที่บัญชีธนาคารของเราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการสมัครพร้อมเพย์กันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับผมสำนักงานประกันสังคมนะครับก็ขอเน้นย้ำว่านายจ้างบุคคลธรรมดาและผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 ม39 นะครับหรือว่าม40 นะครับผมให้เร่งดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดในการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ พร้อมเพย์คืออะไรนะครับผมสำหรับที่ท่านยังไม่เคยสมัครนะครับผมพร้อมเพย์ก็คือบริการรับโอนเงินแบบใหม่นะครับผมแค่ใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเบอร์มือถือแทนเลขบัญชีเงินฝากนั่นเองนะครับ ประโยชน์ของพร้อมเพย์นะครับก็คือสะดวกใช้แค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนรับเงินจากหน่วยงานรัฐบาลนะครับผมง่ายนะครับผมไม่ต้องจำเลขบัญชีแค่ใช้เบอร์มือถือรับโอนเงินนะครับ ปลอดภัยลดความเสี่ยงจากการพกเงินสดและตรวจสอบได้นะครับลงทะเบียนพร้อมเพย์ต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก็คือบัญชีเงินฝากนะครับได้ทั้งบัญชีออมทรัพย์หรือกระแสรายวันนะครับแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ1หมายเลขบัตรประชาชนผูกได้1บัญชีเท่านั้นนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ1เบอร์ผูกได้1บัญชีเงินฝากและผูกได้สูงสุด3เบอร์ต่อ1บัญชีนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้หลายๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าที่ตู้ ATM นะครับหรือว่าที่เว็บไซต์หรือว่าจะไปที่สาขาธนาคารทั่วประเทศก็ได้นะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับผมยังเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่นะครับดังนั้นนะครับผมวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผ่านทางแอปพลิเคชันของ K PLUS นะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปที่แอปพลิเคชันธนาคารที่เรามีอยู่นะครับผมในที่นี้นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างของแอปพลิเคชัน K PLUS นะครับ ซึ่งเป็นแอปธนาคารของกสิกรไทยนั่นเองนะครับผมเมื่อเข้ามาสู่หน้าแอปพลิเคชันนะครับจากหน้าบัญชีให้เลือกบริการอื่นๆนะครับที่อยู่มุมขวาล่างนะครับ เลือกพร้อมเพย์นะครับผมตามกรอบสีแดงเลยนะครับ เลือกลงทะเบียนแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกลงทะเบียนบัตรประชาชนนะครับ กรอกหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เลือกบัญชี กดยอมรับเงื่อนไขและยืนยันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมหน้าจอก็จะแสดงผลการลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการสมัครพร้อมเพย์นะครับผมผ่านทางแอปพลิเคชันของ K PLUS นะครับ ส่วนท่านใดนะครับผมที่มีแอปธนาคารอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมลักษณะการสมัครก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับผมที่เป็นผู้ประกันตนนะครับ ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐในรอบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 นะครับ มาตรา 39 แล้วก็มาตรา 40 นะครับผมหากท่านมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะครับ หรือว่าได้ทำงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยง 10 จังหวัดนะครับผมก็ให้ท่านนะครับทำการสมัครผูกพร้อมเพย์ไว้ได้เลยนะครับผมเมื่อระบบเขาพร้อมนะครับ เขาก็จะโอนเงินเข้ามาให้เรานะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ